ยิ่งเรื่องผู้หญิงไม่เห็นเลยดีอานนท์ ถ้าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะถ้าเห็นจะพูดด้วยถ้าจำเป็นต้องพูดด้วยพระพระเจ้าค่ะพึงตั้งสติให้ดีจะหวั่นไหวไปตามอากัปกิริยาของเธอ ที่มีมายาของเธอ ก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้า ตัดที่จะบอกว่าเอาตัวนั้นคู่ปุญบารมีเธอพึงสิกขาลาเพศไปซะอย่างนั้นอย่างนี้นี่ลูก เราต้องเข้าใจแบบนี้ งั้นถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องธรรมะหลงในความคิดตัวเองหลงในการรู้การเห็น หลวงปู่ ก็จะใช้คำพูดตามพระป่าว่ามันเป็นบ้ากัน ดูพอเข้าใจไหม นั่นเป็นบ้ากันนะ <laughs> ผู้ไหนที่ไม่บ้า ผู้ที่ทิ้งนิมิตได้แล้ว ผู้ไม่สนใจนิมิตแล้ว ผู้ไม่สนใจใยดีกับสิ่งที่รู้ที่เห็นแล้ววางภาระข้ามนิมิตแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนิมิตต่างๆสิ่งที่รู้เห็นต่างๆอยู่ที่ไหน ตัวไหนเป็นตัวบีบบังคับสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน นี้เลยคือของจริง ทุกคนเข้าใจนะ นี่หลวงปู่ ตอบธรรมะ ข้อที่มันค้างคาในใจของลูก คงจะบรรเทาความสงสัยของลูกได้ ลูกสักแต่ว่าเห็นลูกสักแต่ว่ารู้ อยู่ไปตามโลกตามสงสารเขาให้ได้แต่ ออกจากโลกออกจากสงสารเขา กรรมใครกรรมมันนะลูกนะ เราจะเอาหมู่เอาคณะตามธรรมตามวินัยหรือจะเอาหมู่เอาคณะนอกธรรมนอกวินัย เรารู้อยู่นี่เราเห็นอยู่นี่แต่เราพูดไม่ได้ในบางสิ่งบางอย่าง นี่ขอให้ลูก รุสราโปปาช่องอยู่ทุกเข้าใจด้วย ที่หลวงปู่พูดเมื่อกี้ลูกคงหายข้อสงสัยได้นะ ไม่มีหรอกลูก พุทธเจ้าเป็นตัวหนึ่งกันเดียวกันนะลูกนะ เราเป็นการปรุงเป็นการแต่งกันขึ้นมาเพื่อลาภสักการะเพื่อค้าขายเป็นพุทธพาณิชย์ แล้วก็จะต่อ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 ไปไม่มีวันที่จบสิ้นนะลูกนะ ระวังภาระทุกสิ่งทุกอย่างสิลูก ให้เชื่อในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ศาสนานี้ไม่ได้ตั้งขึ้นเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอเพื่อเป็นเจ้าลัทธิเพื่อคนมาศรัทธมศรัทธา พระพุทธเจ้าตั้งศาสนาขึ้นเพื่อให้รู้พวกเรามาประพฤติปฏิบัติเพื่อละเพื่อวางโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะความทะเยอทะยานอยากต่างๆนะลูกนะ เท่านี้ลูกคงจะหายสงสัยได้จึงขออนุโมทนากับลูกที่ชื่อว่ารุสราโปปาจากช่อง ยูทูบ ด้วยนะลูกนะขออนุโมทนาด้วยสาธุ